หนาวมาก เขาก่อนจานุถามวาร์ปอะเปิดวาร์ปได้หรือเปล่า
<laughs> เปิดได้ค่ะ
ตกปลาเยอะมากกระสูบเป็นฝูงเลยอะ
เล่เล่
อืม
มายัง
อืม อืมอืม อืม อืมโดนเลยครับ สวย สุดยอด <laughs> ล่าวัดคัน
แทนอ๋อยังแทนชงกาแฟ
ยอด
อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความว่าเว บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท สาวๆเดินผ่านมา
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่แม่น้ำปิงนะ เหมือนกับทริปที่แล้วแต่ว่าผมมาฝ่ายด้านล่างอีกนิดหนึ่งฮะ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากครับ ท่านผู้ชมลองดูฮะ นี่ หมอกสวยมากอะเมื่อกี้ผมเก็บตอนช็อต time-lapse ให้ดูนะ สวยสวยจริงๆครับ ช่วงนี้คือเข้าฤดูหนาวนะ ที่นี่ก็อุณหภูมิประมาณ สิบสี่ องศา ดูหมอกบนน้ำสิครับ สุดยอดจริงๆครับน้ำปิงบ้านเรานี่เองนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ส่วนของ จังหวัดเชียงใหม่นะ ก็อยู่ในอำเภออะไรวะ จอมทองฮะอ้าววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ พวกเราวันนี้มีสาวสวยมาด้วย ก็เป็น Lady Fishing ตอนนี้ดังมากในเชียงใหม่นะครับผม คนนี้เลย น้องอุ้มใจครับผม
เธอมาทำให้ใจฉันสลึมหึมหึม ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหาย
เขาก่อนจานุถามวาร์ปอะเปิดวาร์ปได้หรือเปล่า
<laughs> เปิดได้ค่ะ
ครับผม อ่ะ วันนี้ผมจะพาน้องอุ้มมาตีชะโดคอกนะ ถ้าเป็นไปได้เราหาเจอนะฮะ ถ้าไม่เจอก็จะตี สุ่มไป น่าจะมีป๊อกให้เราได้ตีตีอยู่บ้างนะฮะ เพราะว่ามาคราวก่อนก็เจอป๊อก คือเจอคอกเยอะมากที่มันที่มันรอดนะ ก็ถ้าเกิดไม่เจอชะโดเราก็จะตีกระสูบนะฮะ เดี๋ยวก็มาตามดูนะว่าจะโดนหรือเปล่า โอเค เรามามันมันจะสายแล้วเนาะแล้วก็เราเริ่มตกกันดีกว่า ไปพร้อมนะจ๊ะ
ช่วงเช้าเพลียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอ
บรรยากาศโคตรฟินนะพวกเรา
จะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลย
ข้างหน้าเราก็ฟินนะฮะ
เธอไม่ต้องกังวล
วันนี้มีสาวสวยมา
ความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคน
น่ารักมาก
คำว่ารักที่พี่มอบไป
กำลัง มุงอยู่
มันหวานจนน้ำตาล
น้องทำอะไรครับ
กำลังจะต่อช็อคค่ะ
อายเลย เธอก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์ให้น้องเขาก่อนนะครับผม
ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา
โอเคสำหรับ นี่ครับ เรามีของให้น้องเขานะ
อยากให้คาเฟ่
เป็น fire cannon นะฮะ
เพียงสองเรา
ตัว
ไม่ต้องเหงา
ตัวนี้กำลังมาแรงมากผลิตไม่ทันเลย
เพราะเธอ แท
บอกจริงๆเลยเนี่ย
นบ่อย
โอ้โห
ตัวนี้สวยมากเลย
แทนชงกาแฟ
นี่คือ
อยู่ในคาเฟ่
สี Fire Tiger นะฮะ โอเคเดี๋ยวมอบให้น้องไปก่อนนะครับผม
แทนชงกาแฟ ด้วยความ
ลองกับกระสูบนะ
พิชิตกระสูบ
หวาเว บางคนก็ว่า
เหยื่อก็สวยคนก็สวยนะ
แทนชงเพื่อเอาเท
พิชิตกระสูบ <laughs> สีสวย
สาวๆเดินผ่านมา
แล้วเวลาตกยังไงคะ
ก็เลยพูดว่า super hey
ใช่เคาะเอาครับ เคาะสั้นๆดูคลิปดูคลิปพี่เยอะๆวันนี้ผมจะสอนน้องตีคอกนะฮะแต่น้ำปิงเราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยถ้าจะอยากจบเกมเร็วนะฮะ
ขอบคุณ
ลิตเติ้ลครับผมหรือว่าเหยื่อแคร้งนะฮะเหยื่อแคร้งนี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะฮะเหยื่อแคร้งยี่ห้อที่เรารู้จักกันแบบที่ใช้ประจำก็คือตัวนี้ฮะ
โต
ลาพาร่าลิตเติ้ลนะฮะหรือว่าจะมียี่ห้ออื่นมันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดครับขอให้ action เสถียรเสถียรนะขอเป็นเหยื่อแคร้งลิ้นดำ ทีนี้อย่างต่ำก็ต้องดำประมาณ อ่าสามเมตรนะฮะ เราต้องดูคอกอีกทีด้วยว่าคอกมันอยู่ตื้นหรืออยู่ลึกนะฮะถ้าอยู่ตื้นเราก็ต้องใช้ดำตื้น แต่ที่เนี่ยบอกเลยมาตรฐานใช้ลิโต้ลิโต้เก้าครับผม เหยื่อใหม่ๆตัวนี้ก็มีแยกเหยื่อน้าเอกก็มีนะครับเหยื่อน้าเอกที่เป็นเหยื่อแคร้ง ติดตาม คลิปก่อนก่อนก่อนที่ไปตกที่เอ่อห้วยฮ่องไคร้ เจ๋งมากฮะแต่นั้นเป็นตัวต้นแบบนะผมยังไม่ได้เอามาใช้แต่รอน้าเอกทำ
เอ๋มีดำลึก
ออกมาเป็นอะไรนะฮะ
มีดำลึกด้วยเหรอคะ
มีครับน้าเอกมีดำลึกด้วย น้องทำท่าไหนก็สวยไปหมดเลยฮะ ระหว่างผมรอน้องมัดสาย shock lead ผมก็จะตีสุ่มกระสูบไปก่อนนะครับตรงนี้เป็นตรงสะพานนะเพราะตอนนี้เราก็ไม่กล้าจะออกไปเพราะหมอกมันหนามากอ่ะผมก็กลัวพวกผมจะขับไปชนกับเรือชาวบ้านนะ ดูสิ เหมือนเราอยู่ดินแดนลับแลเลยฮะ โอ้โหเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาลองตีกระสูบที่ตอหม้อ สะพาน ที่นี่อะไรวะสะพานแม่สอยครับนะ มีตัวแต่ตัวเล็ก <laughs> น่าจะโดนอยู่นะ น่าจะกัดอยู่ โอ้ใช้เลยครับเปิดซิงตัวใหม่นี่ พวกเราเหยื่อตัวนี้ก็เบ็ด สำหรับ bait casting ธรรมดาก็ตีได้นะครับ เพราะน้ำหนักมันเจ็ดกรัมแต่ก็อาจจะตี ยากนิดนึง นะก็ต้องคุมเบ็ดดีๆสำหรับลอกเบ็ด
ก็จะฟู่นิดนึง
ก็ปรับหน่วง ใหม่ดีๆหน่อยฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเลยมาเลยมีไหนละอยู่นั่นไง กระสูบไงครับเทคนิคเทคนิคอะ ปกติไอตัวเนี้ยมันจะทำง่ายอยู่แล้วถ้าเป็นไอตัว
ไอ ยู แอล
ยู แอล หรือว่า spinning นะครับ spinning มันก็แค่หมุนมาแล้วก็เคาะหมุนเคาะหมุนเคาะไอตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน น้องต้องแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยฮะดูดูมือพี่ดูมือพี่ ปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยฮะ อ่าอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะถูกต้อง เอาโอ้ยโดนปลาอะไรปลากระสูบอะ สายกำลังพอดีครับผมเช้าเช้ากว่ากระสูบต่อหม้อนะฮะ ผมว่าแล้วมันออกอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมบอกแล้วเหยื่อพี่ดีจริงๆ อืม โอ้โหยกมาเลยตัวไม่ใหญ่นะ โอ้โห เต็มปากฮะไซส์ไม่โตเลย เดี๋ยวผมปล่อยเลย นี่ฮะ หนึ่งตัวนะครับสำหรับกระสูบเช้าๆไปเลย ครับ กระสูบอ้าวหลุด โอ้ยเสียดาย
ไป
ดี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 
แบบเราเราแงอันไหนหาได้ขอบอยาก
โอ้โดนอีกแล้ว
เราชอบ
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้น้องอุ้ม เดี๋ยวพี่พายให้โอ้โห พวกเราปลาเยอะมากกระสูบเป็นฝูงเลยอ่ะ โอ้ผมตัวที่สองแล้วครับ ถล่มกระสูบฝูง ใต้ต่อหม้อครับผม
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be.
เยอะสุดยอดเลยพวกเรา
I'm the one.
บรรยากาศดีมากเลยครับเราเจอคอกกันนะครับ ผมเนี่ยจิบตีเลยแน่เลยขึ้นเนี่ย ตีเลยไปสักสองเมตร แล้วก็กอมันขึ้นถึงคอกแล้วจะช้าๆเลยนะแล้วก็กอช้าๆนั่นๆนู่น โอ้คนละทาง งั้นตีตามเม็ดเลยครับเห็นเม็ดขึ้นเนาะ ออกซ้ายมาสองเมตรแล้วตีไปเลยครับนั่นเนี่ยเห็นเม็ดขึ้นไหมซ้ายมานี้ซ้ายมาสองเมตรแล้วตีเลยไม่ขึ้นแล้ว เออนั่นแหละ
นี่
โอ้ยกัดซ้ำเลยครับรีบๆขึ้นมาแล้วซ้ำอีกที
กัดพี่
ซ้ำอีกทีซ้ำอีกทีเลย ที่เดิม
จะ
อย่า
กัดยืนเฉยๆมันก็กัดนี่กลางควงเลย
กัดฉลาดมากเลยฮะ อืม อืม โดนนี่ครับ เออ เออ อะไรอ่ะ จะตีข้อก็โดนกระสูบ กะจะให้เยอะทำไมมันเบา กระสูบตามนะ เออว่ากำลังจะปิดให้คุณเยอะ กระสูบ กระสูบตามข้อครับผม โอเคพวกเราเดี๋ยวระหว่างผมรอ ทีมไป ทานข้าวนะตอนนี้ก็เที่ยงละแต่ผมมาทานมาแล้วผมจะมาตีหมายตอนเช้านะกระสูบเมื่อกี้ก็กระสูบครับตีข้อก็ได้กระสูบกระสูบเยอะมาก ตอนนี้ก็จะมาตี หมายตอหม้อนะครับ หากระสูบให้พวกเรา ผมใช้เหยื่อ ตัวนี้ครับผม fire cannon โอ้โหโดนแล้วครับผมบอกแล้วที่นี่กระสูบเยอะนะฮะ ตอหม้อสะพานแม่สอยครับ ส่วนเหยื่อเหยื่อได้เป็น fire cannon ฮะ แล้วก็อีกอย่างนะพวกเราที่ร้านอาปาตรงนี้นะตรงที่แม่สอยนะมีขายนะครับเหยื่อผม โอ้ ปลาเยอะจริงๆ กระสูบวาไรตี้ฮะโอ้ย เกือบไป เกือบไปแล้วครับผม เกือบไปแล้วกล้อง นี่กระสูบวาไรตี้ แม่น้ำปิงบ้านเรานะฮะ กระสูบเยอะนะ แต่ไซส์มันเล็กมากผมจะไม่เก็บเลยนะฮะไซส์อย่างเงี้ยโอ้ แล้วก็ ปล่อยหมดเลย ตอนนี้หน้ากระสูบวาไรตี้นะก่อนที่จะมีตะข่ายแหลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ามาก็มาช่วงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมปล่อยเลยนะ ช็อกน็อกหรือเปล่า <laughs> โอเคหนึ่งตัว เดี๋ยวตามหาตัวต่อไปนะวันนี้ผม หมานกระสูบมาก ตียังไงก็โดน อ่าใครสนใจเหยื่อตัวนี้นะครับ fire cannon นะมีอยู่หกสีนะครับผมแล้วก็ สามารถหาซื้อได้ใน Lazada ครับร้านล่าวัดคันนะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะแต่ผมขึ้นตรงนี้เลย ล่าวัดคันนะครับ ร้านล่าวัดคัน มีตัว fire cannon ขายนะครับ มีไหนเนี่ยปลามีไหนเนี่ยโดนอีกแล้วเรา โอ้สายเหมือนเดิมอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับโอ้ย fire cannon ใช้ก็ระวังนะไม่ใส่ถุงมือนี่เจ็บตัวแน่นอนครับ ปรับ นี่ fire cannon ตัวนี้ฮะ โอเคปล่อยนะไป
ดูโทรครับจ้าตอนนี้
โอเคครับผม ในทีมเราสละสิทธิ์ไปหนึ่งคนนะที่จะตีคอก
ง่วงมาก
อ่าไว้เจอกันรอบหน้านะครับบอกลาแฟนๆ เอฟซี
บ๊ายบาย
หน่อย
ปาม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 
<laughs> Fire Cannon ชวนมาแต่ละคนนี่โดนทุกคนเลยครับ
โดนทุกคนนะครับ fire cannon นะครับ หาซื้อได้ตามอ่างอบนวดทั่วไปนะครับ
เฮ้ย ไซส์ประมาณเนี้ย
โอ้
ซิงเกิลนะระวังหลุดนะจ๊ะโอ้โหเต็มปากนี่ไม่รู้ละ
Fire Cannon จากล่าวัดคันครับ ประกบคู่กับขอ single hook
นี่ลายปลานิลนะครับ ลายปลานิลสวยๆนี่ สุดยอด
นี่มันเบ็ดมะม่วง
โดนมั้ง โอ้โห โดนอีกแล้วครับผมปลาอะไรครับ ไม่มีอะไรพลาดกระสูบใช่ไหมครับวันนี้เป็นวันของ fire cannon นะฮะ ไฟนี้แบบ คุณมี มีให้คุณตลอด กี่ตัวแล้วเนี่ยสองแล้วใช่ไหมคุณอ่ะ
สองครับ
โอ้โห
ห้านาทีสองตัว
กี้แม่งเสียดายช็อตนี่อีกตัวหนึ่งนะครับพวกเรา fire cannon เหมือนเดิม โอ้ไม่ได้กดถ่ายผมก็ลืมถ่ายไป เสียดายเลย โดนอีกแล้วไม่ทันผมแล้ว ตัวต่อตัวเลยครับไม้ต่อไม้เลย อ่ะคุณไม่ต้องตกละเดี๋ยวคุณปลดอย่างเดียวนะ อ่ะไป ไปปลดอย่างเดียว โดนแล้วปลาอะไร เหมือนจะเป็นสนากเลยอ่ะ ไม่ใช่ปลาเนื้ออ่อน โอ้ โหปลาเนื้ออ่อนน่ะ โอ้ย
ขาแดง
ปลาเนื้ออ่อนกับปลาแดงอันเดียวกันนะกะมันเกี่ยวมันเกี่ยวต้องตักบ่เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ปลาเนื้ออ่อนนะผม
ขาแดงครับ หน้าอเนี่ย
โอ้โหว้าวได้ปลาเนื้อเนื้ออร่อยครับพวกเรา นี่คือปลาเนื้อดีอันดับต้นๆของเราเลยนะ ถ้าได้ลองได้ชิมแล้วอร่อยมากครับทอดกระเทียม โหโดนครับปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรครับปิดเครื่องกันไหมครับโอ้ยจังโก้โดนกัดเต็มเต็มเลย โหจะโดนสุ่ม ปิดเครื่องครับ
อีกอันนึงก่อน
โอ้โหยกเลยโหมึงยกสระอาไม่กลัวเหรอครับ
<laughs> ขันถูกไม่กลัวครับ ขันถูก
ถ้าตบต้องมีโหดอ่ะเฮ้ยยะ พอไหมตีได้ตี
ขนมมันเลิก
อืม อืม อืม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 โดนเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนไงโดน เฮ้ย อืม บอกแล้วไม้เดียวไม้เดียว โอ้ใหญ่ เฮ้ย สุดยอด อือหือพวกเรา โอ้ โอ้ติดกลางเว้ย โอ้ตายห่าติดกลาง ใจเย็นใจเย็นไม่ได้หมออนด้วย ป่าตัวนี้ยังดี โอ้ ติดปืนกลางอะเพราะโอ้
ตบแล้วก็
ตัวผู้
โอ้ย
กินเนื้อเดียวไว้ ตั้งได้หรอตั้งปุ๊บเลย
ได้ไง
โอ้เออ โอ้ติดกลางเลย สุดยอดพวกเรา สุดยอดครับผม ในที่สุดวันนี้ก็ทำสำเร็จนะ สำหรับคอกแม่น้ำปิง <laughs> ไซส์ ตันสามนะ ประมาณสาม โอเควันนี้ดีใจมากฮะ ทั้งวันนะ มากับน้องอุ้ม ตามเพื่อนมาอีกหลายคนเลย <laughs> ยังไม่ได้จะโดเพิ่งมาได้โอเคเย็นละเดี๋ยวผมปล่อยเลย พักแป๊บนึง โอ้หายใจแล้ว ไป ยอดครับผม อ่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see.